เฮ้ยวันนี้ผมจะมา1-1นะครับ ใช่ มาไปกัน ว้าวทุกคน นี่1-1มา เฮ้ยเดี๋ยว ฮะเราจะได้อยู่กับใครนะ เฮ้ย เฮ้ยศูนย์เหมือนกันเลยฮะเพื่อน เราได้ศูนย์เหมือนเลยเหมือนกันเลย เอ้าทำไมคิวผมมันลดอ่ะ มันเหลือศูนย์ได้ไง เดี๋ยวนะเต้นเยอะๆก่อน ผมว่ามันน่าจะยังไม่พุ่งมา เดี๋ยวถอยออกก่อน มาแล้วมาแล้ว นี่อะไรอ่ะ นี่ สวย สี่ฮะ ไป skill 2งัดขึ้นปัง เราอยู่ เอ๊ะ โดดแล้วเรา ไม่ใช่เคาน์เตอร์ อ้า อุ้ยปั๊บโดนเลย อย่าจะ สอง เอ๊ะ หนึ่งสองสาม ปุ้ม skill 1 2รวย เอ๊ะ หนึ่งสอง ปัง โอ้ยไม่ติด นี่อ่ะ เอ๊ะ อุ้ยกำลังจะใช้เลย นี่ ไม่โดน <laughs> เรามันวิ่งมาดีกว่า น่าจะมาแล้วมาแล้ว เออบล็อกได้พอดีเลย เฮ้ เป็ด ตั้งตื่นนิดหน่อยสี่ไตหนึ่งสองสาม พุ่ม skill 2โอ้ยโดน มาเดี๋ยวผมจะใช้จังหวะเปิด ulti นะครับผม อุ้ยเกือบ <laughs> เข้ามาดิเข้ามาดิ มาดิ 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 เด็กชนะ เอ้ยออกเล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 ย เอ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 เฮเฮ เอชนะนะครับทุกคน เฮ้ยนี่แหละ คนมันเก่งนี่เรายืนครั้ง เข้ามาแล้วก็เล่นเลยเนี่ย ใครเนี่ย ใครอีกเนาะทีนี้ ศูนย์เหมือนกัน เดิมนี่แหละไปแกล้งนี่ ชิวๆผมก็ชิว อุ้ยไอเบคอน ตายแล้วอีกแล้วตัวประจำทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเคสเดิมมาเนี่ย คล้ายๆลายเดิมเลย มีผ้าคลุมอันนี้เหมือนกัน มาครับมาครับ นี่ ดูโหดอยู่นะ อุ้ย ดูแล้วน้องเขาน่าจะสู้เต็มที่ ปังไม่โดน อุ้ยไม่โดนเอ้ย เอ้ย หนึ่งสองสามปัง ปุ้ม นี่มันจะเกิดแถวนี้แหละ ว่า <laughs> เฮ้ย อะไรอะ มาผมจะใช้คัตเตอร์ เฮ้ยโดนแล้วหนึ่ง เฮ้ย อุ้ย โอเคโอเค ป้า ป้า เข้ามาดิครับน้อง Game over. เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมว่า เมื่อไหร่จะได้อีโมดใหม่นะ โอ้โหเหมือนเดิมจ้ะ เฮ้ย หน้าคุ้นๆ10เหมือนกันฮะ เดี๋ยวไม่น่าใช่เอ๊ะกระลุน ครั้งนี้ไม่น่าใช้เหมือนเดิมไม่น่าใช่ เฮ้ยเหมือนกันเลย ค่อยๆกลืนกินไปทีละนิดนะครับผมอันนั้นฟีนิกซ์อันนี้ ควายอันนั้น กระทิงอันนั้น รู้มันไวจัง มาเลยครับผม อุ้ย กาโล easy จัง มีออร่าแบบนั้นนึกว่าจะโหดๆน่าเดี๋ยว ดูออร่าเราก่อน ใช่ เฮ้ย So easy เฮ้ย หมดอยู่ ว้า เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงด้วย โอ้โหเดินก่อน 2 3 ไป บุ้ม 1 2วุ้ยไม่ติด เออ อะเฮอ ติ เหลืออีก2ครั้งจ้าป้ามอ้าวลืม ชนะ ฮ่าบ๊ายบาย